พี่น้องปูหลายหลายพี่น้องไปใส่แนวดักกุ้งครับนี่ครับแนวดักกุ้งครับ ครับ ดูครับแนวดักกุ้งพี่น้อง แนวดักกุ้งพี่น้อง เช้ากับหมานี่พี่น้อง นี่ครับปูปูแรกเป็นโลครับโลกัวเลยครับนี่ตัวใหญ่งามครับ ไปดักกุ้งไปดักกุ้งเลยครับแต่ว่าปูมันเข่านะพี่น้อง นี่หอยก็มีครับหอยเซอรี่ครับ นี่ครับ ไปดีที่พี่น้อง แต่ไปดักนี่ก็ได้พอได้ปนอยู่ครับได้กูมือกูมือเลยครับแต่อีปูนี่หลายนะพี่น้อง จะกลับใหญ่ๆเลยครับพี่น้องหลายแห้งปูครับ นี่ครับแนวดักกุ้ง เสาก็ได้อยู่ครับ ที่ป้าเอามือครับเด้อ นี่ครับเบ้ยครับมีตรงน้ำสะอาดครับ สะอาดได้อพี่น้องนี่ ครับ หลายครับ น้ำใสๆสะอาดครับ การที่ดักกุ้งนี่ครับแต่เฮาเบาเอาหัวอาหารปลาดุก จะมีปลาแดกครับ กากปลาแดกปลาแดกคือว่ามันเปื่อยครับ เอาไปผสมกับหัวอาหารปลาดุกพี่น้องลองดูพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่เลยครับ มีแต่ตัวไข่ๆเลยครับลองดู นี่ครับ ดูพี่น้องลองดู เดี๋ยวกุ้งตัวใหญ่ครับ นี่ครับสดๆเลยครับ นี่ตัวไข่ครับสดๆเลย ว่าท่านได้ตายเลยครับสดๆอยู่ ก็ได้คู่มืออยู่ครับพี่น้อง ทั้งบ่ได้ลงให้มึงหมานคู่มือครับไปใส่ปุ๊บก็ได้เลยครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับ มันหมานะครับเด้อ มันธรรมดานะครับได้คู่มือครับ แนวดักก็บ่หลายเลยครับสิบเอ็ดอันครับนี่ครับแนวดัก
โอ้ยร่างถ้วยสั้นนั่น
นี่ครับ บ่ได้เฮ็ดเองครับแนวดักเด้อ แนวดักบ่ได้เฮ็ดเองครับซื้อมาอันละสามสิบบาทครับ ซื้อมาจาก Shopee ครับผม ง่ายๆครับเฮ็ดง่ายง่ายครับบ่เมื่อย เราก็เตรียมหัวอาหารไปจากบ้าน นี่ครับ หัวอาหารครับ เราก็เตรียมไปจากบ้านเราก็โยนใส่นี่ครับเอาใส่เข้าไปในนี่ใส่เข้าไปในนี่ นี่พี่น้องใส่เข้าไปครับนั่นแหละใส่เข้าไปในหา บางทีห้อยไว้ก็ได้ครับ มันก็จะเข้ามา ได้ไล่ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อเช้านี้สิกินก้อยกุ้งอยู่เด้อครับ